ขี่มานี่แล้วบาโว
ไป heavy อ่ะ heavy
แตก
สวยงามมาก
ครับ
เสียงมันรถถังแตก อ๋อเครื่องบินฮอเราแตก
เรือแตก
รถถังรถถังเขายิงกันอยู่
ฮอฮอด่าฮอไม่ใช่เรือ
อ๋อ
ทำไมเขามาทหารแถวนั้นด้วยมีทหารจริงเหรอวะ supply แนวหน้า
เดี๋ยวผมทะลุไปนี่ดีกว่า ทะลุไปทางนี้ดีกว่า อันนี้น่าจะวางได้ใกล้กว่า
มีรถมีรถเอวี่
ยิงมาแล้วนัดนึง
แบบไม่ต้องไปปีนเขาด้วย ปีนขับแค่ตามถนนน่าจะได้
ไฟไหม้ไปแล้วไฟไหม้ไปแล้วไฟไหม้ถอยหลังไปแล้ว
ให้ผมวิ่ง supply ให้ไหมจ่าดูทรงฮอ
โอ้อย่าเลยครับด่านนี้ทรมาน
ฮอแตกไปแล้ว
ทรมานอยู่
ด่านนี้ใช้เท่าที่มีดีกว่า
มัน มันไม่มีแรลลี่เร็วอ่ะมันมีแต่แรลลี่อย่างเงี้ยแรลลี่ตีตะขาบ
ใช่ บนเนินเหรอ
ไม่เห็นตัวไม่เห็นตัว
เอ้ยจากมาร์บาโวมาทางขวา
ใช่ใช่เขาดันดัน
ไม่บอกแบ็คช็อต
นี่เธอตรงมาร์บาโว
โอเค
ยิงแกนาเดียไม่หยุดเลย
เจอทหารราบหนึ่งสควอตมาจากผมมากเลย
ไม่ได้เดี๋ยวนะใครใครมาแหบอ่ะจ๊ะ
อันนี้มีจริงหรือหลอกแต่กูจะดูจากทรงเนี่ยน่าจะจริงเพราะ
เกิดเรื่อยๆ
แหบ
ว่ามา
เลย
แหบแหบ
ไม่หยุดเลย
แหบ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 
ขอ mark หน่อย mark หน่อย
ได้หนึ่ง
แหบบาโวแหบบาโว
เจอ HAB แล้วใช่ไหม
แหบบาโว
HAB Bravo รับทราบ
หลังต้นไม้
เอ๊ะทำไมมี HAB ขึ้นอยู่ตรงเนี้ย mark mark ผิดหรือเปล่า
เออน่าจะไม่ใช่จ่านะเป็นเออเขาอันนั้นอ่ะงั้นอ่ะ
นะ
ใช่จ้ะ
ทางมู mark เป็นไอ้นี่ชัวร์ใช่ไหม
ไม่แต่ผมไม่ได้เดี๋ยวดูนะแต่ที่ที่
แทงแตกครับแทงแตก
สวย แตกเลยเหรอ แตกหรือแท็ก
ใช่แตกเลยแตกเลยแตกเลยอะ
ไม่ยินเสียงรถรถ
มีมอเตอร์ไซค์อยู่ใกล้ๆเลยรี่เรามอเตอร์ไซค์วิ่งอยู่ใกล้ๆเลยรี่เรา
นั่นไงว่าแล้วมีรถ ไม่ใช่วิ่งไปแล้วลงไปแล้ว
ออกไปแล้วไปแล้วมอเตอร์ไซค์วิ่งลงมาแล้ว
ลงเขาไปแล้วลงมาเขาไปแล้วมันงั้นลงเขาไปแล้ว
จะวิ่งเขาขึ้นมาหาเรานะจะมาแหบเรา
โอ้โห ชาร์จละ ทางมู mark ทางมู mark ใกล้ใกล้
ยิงไม่ได้ยิงแล้วก็ hitbox กระเป๋าไม่ไม่ไม่นับเป็นตัว
รถป้อมปิดก็แตกไปคัน
เสียงอะไรวะทำมาสวนเสร็จแล้วทุกอย่างเสร็จแล้ว
อยู่ดีๆก็มีมอท่าเล่น
มี logi นะทาง move mark ผมมี logi ครับ ระวังด้วยตอนนี้เขาน่าจะตีมาจากทางนั้น
เรดิโอหายแล้วเรดิโอหายแล้ว
รับทราบ
รถแตก
โดนโดนรถโดน
เดี๋ยวก็แตก ฟู่ปะฟู่ปะแต่เครื่องพังนะ
ไฟลุกนะไฟลุกนะคุณแจ็คไฟลุก
โอเค โอเค โอเค
มีมีอินฟางมีอินฟาง
HAB อยู่ที่ move mark HAB อยู่ที่ move mark
โอเคแตกอะ
รถระเบิดละ
HAB จะปู
แจ็คดันต่อ
โอเคมาละเสียงปืนพกเก็บเพื่อนไปแล้ว marksman เป็น marksman อยู่นี่ marksman move mark ยิงเจียวเข้าไป
โอเค รถมันแตกคันหนึ่ง
สวยเป็นรถอะไรอ่ะ
เอ่อ ป้อมยิงห้านัดอะยิงทีละห้านัดเขาเรียกปืนอะไรนะ
โอเค
เอฟ วี อะไรสักอย่าง
ป้อมปิดป้อมเปิดปะป้อมเปิดป้อมเปิดป้อมเปิดแย่แล้ว rally kick แน่เลยวะ
ผมเปิดจากใส่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันจะเห็นสวยใช่ rally kick ไอ้โคตรเซ็งเกิด HAB เลยครับเกิด HAB เลยวิ่งเข้าตัวกันเลนก่อน
แตกละ
แสดงว่าเขาวิ่งขนาดเรามาเลย
Engine Tank Engine ครับผมดาวไออยู่กับที่ทั้งคู่
เดี๋ยวนะหมอแบ็คผมว่าเรากันเลยดีกว่าเนาะไม่ต้องไปนู่นหรอกให้หน่วยอื่นสร้างดีกว่าเขาทะลุไปได้แล้วอ่ะไปครับไป sorry sorry เรามาเคลียร์ในเมืองก็ได้ครับเจอกันทาง move mark เลยอ่าเพราะเราดันมาเลยผมว่าในเมืองน่าจะยังมีคนอยู่ครับอ่าแก๊งที่วิ่งในเมืองระวังด้วย
แอล วี ดาวหนึ่งครับ
สวยครับ
แคนาเดียตายไปแล้ว
แทงแทงระเบิดโอ้ยแทงไม่ระเบิดแทงไม่ระเบิด
ทั้งดาว
อ๋อใช้งานไม่แตกละเอาให้เอาให้มั่นใจก่อนว่าแตก
รถเทนเดมผมเป็นเม็ดนึง โอเคแตกแล้วครับแตกแล้วเพื่อนเพื่อนลุมแตกแล้ว
เอาบาโวไป mark เลยอ๋ออยู่ในนั้นเลยนะหาเรดิโอได้เลยครับถ้าอยู่ในนั้น
Radio bleeding ครับ radio bleeding เพื่อนระเบิดครับ
โอเคสวย
แอล วี แตกครับแอล
อ่าหมอแบ็ค
วีแตก
ไปที่โลจิเราอ่าเหมือนเขาต้องการก็เราไป ผมพลาดไปแล้ว ไม่น่ารีบ
มีอินฟาง
ครับหมอ โอเค มีนฟานที่เรโดเนาะ
เอามันเอาเอาคันเมื่อกี้มาจอดใกล้ๆรถเรา
เครื่องแตกน้องอ้วนเครื่องแตก
อ่าโอเค ใช้แรลลี่เลยครับหมอแบ็คที่เหลือใครตายใช้แรลลี่มาเลยครับ
โอเคน้องอ้วนแตกแล้วครับ
สวยจัง
คนถือ